CPF ประกาศภารกิจเตรียมส่งไก่ไทยไปพิชิตอวกาศ ในโครงการ Thai Food Mission to Space โดยวิจัยร่วมกับ 2 พันธมิตรผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมอวกาศ จากสหรัฐอเมริกา Nanolax LLC และบริษัท Mu Space and Advanced Technology จำกัด หรือ Mu Space ผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมอวกาศ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อเป็นบทพิสูจน์ว่า มาตรฐานความปลอดภัยของเนื้อไก่แบรนด์ CP ของไทย จะก้าวสู่มาตรฐานความปลอดภัยระดับอวกาศ Space Food Safety Standard ซึ่งเป็นมาตรฐานตามหลักเกณฑ์ความปลอดภัยด้านอาหารขององค์การนาซาด้วยมาตรฐานความปลอดภัยขั้นสุด ภายในงานได้จัดเวทีเสวนา โดยกูรูจากไทยและต่างประเทศ ได้แก่
I don't know.
มิสเตอร์ไมเคิลแมสซิมิโน
Labs mess all
อดีตนักบินอวกาศนาซา มิสวิกกี้โคลิส นักวิทยาศาสตร์อาหารที่เคยทำงานในนาซา รองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย นายสัตวแพทย์สมชวน รัตนมังคลานนท์ อธิบดีกรมปศุสัตว์ ดร.โสรดา วัลภา รองผู้ว่าการวิจัยและพัฒนาด้านอุตสาหกรรมชีวภาพ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย และคุณอัจวรงค์จันทมาศ นักสื่อสารวิทยาศาสตร์
น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่แบรนด์ไทยนะครับจะได้ไประดับอวกาศ จุดหมายจริงๆ ก็คืออยากจะให้เห็นได้ว่าคนไทยสามารถทำของที่มีคุณภาพ มีมาตรฐานในระดับโลกได้ธีมเราเนี่ยเราใช้ว่า Thai Food Mission to the Space เราในฐานะที่เป็นหนึ่งในบริษัททางด้านอาหารของไทย ก็อยากจะเป็นตัวอย่างเริ่มต้นในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆ คนในประเทศไทยของเรา คนไทยขอเพียงมีแรงบันดาลใจ มีความกล้าในการตัดสินใจมีความมุ่งมั่น ก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายในระดับเดียวกันทั่วโลกได้
I know the astronauts would be thrilled to have authentic dishes, and so I think it's an ambitious project, but I'm very excited to see Thailand take it on, and hopefully with the success of this project, that other countries will take it on, and the menu will become even more diverse for the crew members on the space station and beyond.
Food in space is really important. We've talked about how important it is to keep you healthy, for morale, to keep people happy, reminders of home, way to share it with your friends in space, how important that was, that it was important for our performance. And I remember one of our physical trainers telling me, felt that when we were playing a sporting event, that when it went long, when you get into overtime periods, that they were won and lost based on nutrition. And that she felt when we were out our spacewalks, they were planned to go about 6.5 hours. Some of mine went over 8 hours. And how important it was for us to have the right food to eat.
เนื้อไก่ CP เป็นหนึ่งในแบรนด์เนื้อสัตว์ที่มีมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดในโลก มีมาตรฐานการผลิตของตนเองเป็นรายแรกในอาเซียน จาก BSI ประเทศอังกฤษ พร้อมพิชิตมาตรฐานความปลอดภัยระดับอวกาศ เพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้คนไทยและประเทศไทย